It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับตอนนี้ความพร้อมของทีมก่อนลุยโปรลีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ <coughs> ส่วนมีคนที่ถามเรื่อง MiTH PUBG ก็พร้อม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะมาพ่วงกับข้อมูลครับ เดี๋ยววันจันทร์นี้เราจะได้ทีมงานใหม่หมดแล้วนะครับสำหรับ MiTH PUBG ก็คือผู้จัดการใหม่ เรามีเพิ่มทีม analysis ใหม่หนึ่งคนครับ แล้วก็ ทำคู่พี่บอย แล้วก็รวมไปถึง อาจารย์จิตวิทยา อาจารย์จิตวิทยาจะเข้ามาอยู่ในคอร์สการแข่งครั้งนี้ด้วยครับ สิบ ครั้งต่อหนึ่งคอร์ส จะเข้ามาปูพื้นฐานในวันจันทร์นี้เป็นวันแรก ครับ พรุ่งนี้นี่ผมก็ต้องพาไอ้ปื้มไปหาหมอฟันอีกนะฮะ แม่ง inbox มาหาเว้ย ไอ้ Jacob อะพี่ มีเรื่องปรึกษาหน่อย ผมก็แบบเครียดแล้ว พาผมไปหาหมอฟันได้ไหมโอเค ผมถามว่าอ้าวแล้วครั้งที่แล้วมึงไปเองทำไมไปได้มันบอกอะไรปะ กลัวครับ ครั้งนี้มันอันตรายกว่าครับ เดือดร้อนกูอีก จะแข่งแล้วเนอะ
โปรลีกนี้ตั้งเป้าไว้อย่างไรบ้างครับ
ไป PCS ครับ หนึ่งต้องดีกว่าเดิม สองต้องเล่นดีกว่าเดิม สามต้องได้ไป PCS ครับ เป้าหมายผม อย่างใดอย่างหนึ่งต้องมา ได้ไปก็ดี ไม่ได้ไปต้องดีกว่าเดิม และต้องเล่นได้ดีกว่าเดิม อย่าลืมไปดูคลิปกันด้วยนะ คลิปเซอร์ไพรส์บีธนวัฒน์ในช่อง YouTube ของ MiTH ผมบอกเลย เราจะได้รู้เลยว่า in-game leader เราเนี่ยแม่งของจริง ไม่ใช่แค่ในเกมนะ เป็ดเนี่ย นอกเกมแม่งก็
ตอนแข่งไม่อยากให้พี่ๆ stream เลยครับ
ไม่ได้ให้ stream อยู่แล้วครับ
คำว่าดีกว่าเดิม ตั้งเป้าเรื่องลำดับจบไว้ไหมครับ
ดีกว่าเดิมในที่นี้มันหลายๆอย่างเลยครับ รูปแบบการเล่น performance ส่วนตัว นะครับ อะไรพวกนั้นนะฮะ คืออันดับมันก็พูดยากครับ กฎกติกามันก็เปลี่ยน แต่ก็อยากให้เป็นอันดับที่ดีกว่าเดิมด้วยเหมือนกัน
คัดไป PCS กี่ทีมครับ
มีสองทัวร์นาเมนต์ด้วยกันนะครับ ทัวร์นาเมนต์แรกคือ Leo Pubg Thailand Series ซีซั่นที่จะถึงนี้สามทีม Pubg Thailand Open สองทีมรวมเป็นห้าทีมครับ
พี่ Voo ได้ team manager หรือยังคะ
ได้แล้วครับ
ครับผมได้แล้วนะฮะ
ได้แล้วนะคือคือต้องบอกว่าที่มันเป็นทีมใหม่หมดเลยเนี่ยไม่ใช่ว่า team manager เก่าทำไม่ดีนะครับแต่ team manager เก่าเนี่ยเราปรับให้เขาไปทำ เป็น team manager ของ Academy เพราะว่า team manager เก่าเนี่ยเขาทำออฟไลน์ไม่ได้แต่สิ่งที่ผมอยากได้คือผมอยากให้ team manager เนี่ย มาอยู่ติดกับนักกีฬาอยู่ติดกับผม นะครับมันจะทำงานง่ายกว่า ส่วน analysis ที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยบอยอ่ะ เขาจะเป็น analysis กึ่งแบบประสบการณ์ แต่ analysis อีกคนที่ผมรับเข้ามาเนี่ย เขาจะเป็นกึ่งทำข้อมูลให้ผม ครับ เช่นผมอยากได้ข้อมูลอะไรผมก็ได้เลยแบบ real time ครับ ก็เลยเพิ่มทีมงานเข้ามาอีก
พี่ Voo ว่าใครน่ากลัวสุดครับทีมในซีซั่นนี้
บุรีรัมย์เนเทจเมจิกชาร์เปอร์ เอ ทุกทีม ผมว่าทุกทีมครับกฎเนี่ย มันมัน มันมีตัวแปรหลายอย่างครับกฎกติกานี้ อาลีชัยวัฒน์ก็น่ากลัว น่ากลัวหมดครับ แต่ตอนนี้ที่ผม ผมกลัวที่สุดคือกลัวทีมตัวเองครับ คือถ้าเล่นได้อย่างซ้อมเนี่ยผมไม่กลัวเลยนะ ก็ถึงได้บอกวันจันทร์นี้เราจะมีอาจารย์จิตวิทยาครับเข้ามาเป็นอาจารย์จิตวิทยาจริงๆที่เขาทำสาขาอาชีพนี้จริงๆมาดูแล แล้วก็จะอยู่กับเราทั้งการแข่งขันโปรลีกเลยนะครับ ถ้าจะได้เจอผมอีกทีก็น่าจะเป็น พี ดี โอ เลยมั้ง ไม่ก็ Valorant ครับ
Analysis เริ่มงานเลยไหมครับ
เริ่มงานวันจันทร์นี้แล้วครับ ตอนนี้เขาเริ่มแล้วด้วยนะครับ เออเริ่มไปแล้วดิ แต่มาออฟฟิศวันจันทร์นะ มาอยู่แคมป์วันจันทร์ ผมมีให้เขาทำข้อมูลอะไรบางอย่างส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ
มิดเอเอาไงกันต่อ
ไม่ได้เอาไงกันต่อก็ต้องฝึกซ้อมต่อไป เรากำลังจัดการแคมป์อยู่ถ้าแคมป์เข้าได้น้องก็จะเข้ามาปูพื้นฐานกัน คือตอนนี้ต้องหลายๆอย่างน้องๆโชคร้ายครับคือเราประกาศมาเนี่ย คือเราประกาศช้าไปนิดนึงเพราะว่าเรารอเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับเราไม่อยากเอาน้องมาแล้วแบบ ดูแลน้องไม่ได้ในเรื่องของงบประมาณ ผู้จัดการทีมหรือแม้กระทั่งโค้ช เราก็เลยรอมาจนมันใกล้ที่จะแข่งขันแล้วทำให้น้องเนี่ย ปูพื้นฐานไม่ทันกับการแข่งขันเท่าไหร่นะครับแต่ดูฟอร์มตลอดครับมีการเก็บ stat โดยโค้ชช้างส่งให้ผมดูทุกวัน ตอนนี้กราฟของทีมดีขึ้นนะครับแต่ว่า ตอนนี้มันยังวัดอะไรไม่ได้มากเพราะมันต้องเข้ามาสู่ loop ของการปูพื้นฐานให้แนวทางการเล่นมันเหมือนทีมชุดใหญ่ก่อน จุดลงแนวทางการเล่นนะครับ ก็จะต้องมีซ้อมกันต่อไปแหละครับเราต้องดูแลน้องต่อไปเพราะว่าเป้าหมายของเราคืออยากให้น้องขึ้นมาเล่นแทนชุดใหญ่ให้ได้ ในอนาคต นะครับ
เป็นไปได้ไหมครับที่จะบรรจุ fitness training ให้กับทีมแบบจริงๆจังๆ
อ๋อ fitness training นี่อาจจะอยู่ในสาขาต่อไป ครับ ต้องเริ่มทีละอย่างครับ เพราะว่า MiTH PUBG เขาอยู่กันมาแบบ ผมพูดตรงนะ อยู่กันมาแบบเพื่อนมานานแล้ว อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ งานแต่ละงานเวลาเราทำอะไรเนี่ย เราคนคนเดียวเข้ามาเปลี่ยนเขาอะเราต้องค่อยๆเพิ่มทีละอย่างนะ อยู่ดีเรามาถึงปุ๊บเผด็จการ จัดการในสิ่งที่ผมอยากได้หมดเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับ น่าจะทำงานกับผมไม่ได้แน่ๆ ก็ต้องค่อยๆให้เขาเรียนรู้ครับ อย่างเช่น วันจันทร์นี้อาจารย์จิตวิทยาเข้า มันอาจจะมีภาพหรือมุมมองใหม่ๆที่เกิดขึ้น อะไรอย่างนั้น แล้วค่อยๆเติมครับค่อยๆเติม
คิดว่าใช้นานเท่าไหร่ถึงจะลงตัวครับ
เออ จริงๆตอนนี้มันก็ลงตัวแล้วนะ แต่มันลงตัวด้วยผู้เล่นชุดนี้ฮะ ครับ ตอนนี้ก็ดูลงตัวแล้วนะในความคิดผม ผมว่าทีมชุดเนี้ย ลงตัวที่สุดเท่าที่จะลงตัวได้นะณตอนนี้แล้วนะ แต่หมายถึงลงตัวเนี่ยการที่จะกลับคืนสู่ PCS หรือเปล่า ถ้าคำถามนั้นน่ะ อืม ครั้งนี้ก็มีโอกาสนะ ไม่ใช่ไม่มี ครับ แต่ถามว่าเป็น อยากได้ ตำแหน่งที่ขาดหรือเปล่ายังอยากได้อยู่ ครับ
ผมอยากทราบว่าอยากได้ใครที่สำคัญเข้ามามาเข้าในทีมหรอครับ
In-game leader ครับ คนสั่งแผนครับ เด็ดขาดเฉียบคม ครับทำงานเป็นทีมเป็นบริหารลูกทีมได้
ตอนปื้มมาใหม่กล้าเล่น ทำไมตอนนี้เหมือนจะดรอปลงครับ ไม่กล้าเล่นเหมือนตอนแรกๆ
เอ้า ผมว่าตอนนี้ปื้มมาลงตัวมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ ถ้าดูเป็นอะ ดูดีกว่าเยอะครับ แต่ถามว่ายังมีข้อผิดพลาดอยู่ไหมยังมีอยู่นะครับ ปื้มกล้าเล่นกว่าเก่าไหมกล้าเล่นน้อยลงไหมไม่นะไม่ก็กล้าเล่นเหมือนเดิม เพียงแต่กล้าเล่นให้มันอยู่ในรูปแบบมากขึ้นแค่นี้ครับ
ที่บอกพี่กรีนจะเล่นยากขึ้น จะเล่นยากขึ้นเพราะอะไร
เพราะเราแยกเล่นกันมากขึ้นเนี่ยครับ
เจ้าเป็ดยังแม่นอันดับหนึ่งของทีมไหมครับ การจัดแรงกิ้งใหม่ของทีม
อะไรนะ
เจ้าเป็ดจะอะไรเดี๋ยวนะ
ยังแม่นอ่ะ
เจ้าเป็ดยังแม่นอันดับอันดับหนึ่งของทีมไหม จากการจัดแรงกิ้ง
ยังแม่นอยู่ครับ ยังแม่นสุดครับ ประเด็นถ้าเทียบ คือเราเล่นกันแบบมีมีกฎของเราไงถ้าถามว่ายังแม่นที่สุดอยู่ไหมยังแม่นที่สุดอยู่แต่ว่า มีคนอื่นที่แม่นตามขึ้นมาใกล้มากขึ้นครับ
จูริโอบอกว่า นี่พี่กำลังขับรถมาหาผมเหรอจูริโอ
เฮ้ยโฟกเพื่อน แม่มิซีเล่นดีแล้วเกินนะตั้งแต่ได้โฟกไปนะพี่ว่า โฟกนี่คือ key man เลยนะ ประสบการณ์ของเขานี่ไม่น่าเชื่อ ปล่อยรถนั้นมาไหมพี่เถอะโฟก
จูริโอบอกว่าน้ำเสียงพี่ประชดนะผมรู้จักพี่
ไม่ ไม่ประชด มึงเล่นดีจริงๆมันเป็นเหมือนส่วนเคมีที่ ที่ลงตัวดูดี แต่ว่าก็ต้องพิสูจน์ตอนแข่งอีกทีนะ แต่เล่นดีครับเล่นดี
แสดงว่าจะมี attacker สามคนผู้เล่นคนที่ห้าของ MiTH ช่วยใบ้ได้ไหมครับว่าใคร
มันยังไม่ไม่ใช่ตอนนี้ครับมันใบ้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันปิดฤดูกาลไปแล้วเนาะ หมายถึงในการซื้อตัวผู้เล่นนะครับ ว่านทีนู่นนะครับ หลังจากจบโปรลีกหลังจากจบ พี ที โอ สิ หลังจากจบ PCS ห้าสิ ว่ากันหลังตอนนู้นนะครับเรื่องตัวผู้เล่นอ่ะ
ตั้งแต่กรีนไม่ค่อยตะโกนผมว่าเหมือนเจ้าตัวจะมีสมาธิในเกมมากขึ้นพี่ Voo รู้สึกเหมือนกันไหมครับ
อ๋อผมไม่โอเคกับการตะโกนอยู่แล้วครับสุดท้ายเสียงมันแค่ส่วนหนึ่งครับคุณภาพมันวัดจากการเล่น นะครับ ถามว่ากีเล่นดีขึ้นเล่นดีขึ้นดิ ตะโกนน้อยลงไง มันก็จะไปบ้าตอน stream ส่วนตัวนู่นนะสังเกตดีๆดิไอ้กีนอ่ะมันจะไปตะโกนโวกเวกตอนที่มัน stream อ่ะ
ชุดนี้มีลุ้นได้ไป PCS ไหมครับ
ในใจผมมีลุ้นนะ มีลุ้นครับไม่แย่แม่ทำทีมาบอกไม่มีลุ้นก็เฮี้ยแล้ว
เคล็ดไม่ลับของการเป็นโค้ชของพี่ Voo คืออะไร
ผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นถูกหรือเปล่าเนี่ยผมถึงได้บอกผมอยากได้โค้ชต่างประเทศมาเป็นแนวทางด้วยเหมือนกัน เคล็ดลับของผมอะครับผมก็คิดว่าผมเป็นคนเล่นเองไง บริหารสมองตลอดเวลามั้งครับดูการแข่งอะผมชอบคิดเองว่าถ้าผมแข่งอยู่อะ ผมจะเล่นยังไง แล้วก็กำหนดวิธีการซ้อมออกมา ให้ได้ในแบบนั้น